อ้าวแดงแดง <coughs> อ่ะสวัสดีครับ เอฟ ซี เป็นต้องแหล่ทั่วโลก <coughs> เอาท่านผู้ชม <coughs> เราไปครับ เอ่อเป็นลม เอ่อเป็นหูเป็น มีลมมีอย่างมาคือจังเอ่อฝนที่ตกนะครับเนาะมื้อนี้เอ่อผมพอต้องแหล่คนเดิมเอ่อคือกสิมาตามต่อ เอ่อปู่ย่าโอบแบน เอ่อ เจ้าแม่ต้นยางใหญ่นี่ครับนะเจ้าแม่ต้นยางใหญ่ พอต้องแลคนเดิมมาขอต่องวดนะครับเนาะ เอ่อที่สิบหกเมษายนผ่านมา เจ้าแม่ต้นยางใหญ่ให้โชคให้ลาภเขานะครับเนาะท่านผู้ชมไป เออไปขอพร้อมกันมื้อนี้ เอ่อวันที่หนึ่งพฤษภาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ไปขอคักๆพร้อมพอต้องแลคนเดิมกันนะท่านผู้ชม นี่แหละครับอืมเอ่อคำมาสิทุ่มหนึ่งทุ่มหนึ่งนี่ พอต้องแลลุยเลยแล้วก็เนาะมา เป็นยังไงงวดนี่ว่าเพิ่นสิให้ พอต้องแลไปฝากไปต้อนหมู่เจ้า ตัวไหนจังไหนจังว่ากันเนาะครับเนาะท่านผู้ชม นี่ครับเด้อเจ้าแม่ต้นยางใหญ่ เออสิบบานสาหาบานลือ นี่พอทองแลมาขอประจำ ให้โชคให้ลาภหมู่เจ้า มาตลอดคือเจ้าแม่ต้นยางไงนี่แหละครับ เออหมู่เจ้าเห็นจังไดอันนี้ข่อยสิส่องเออให้เบิ่งเจ้าก่อน เออเจ้าครับเนาะส่องให้เบิ่งเจ้าก่อน ว่าเป็นจังไดเนาะ เอ่อหนึ่งพฤษภาคมเอ่อพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี่คือเจ้าแม่ต้นยางใหญ่ สิบบานสาหาบานลือ นะครับเนาะอืม สิบบานสาหาบานลือ ให้กว่านี้ดีกว่าไซ เกินเจ้าแม่ต้นยางใหญ่ไปบ่มีหรอกครับเบิ่งครับนะ ในซอกนั้นผมทายถ้ำเข้าไป หมู่เจ้าเห็นโชคลาภอีหยังบ่ ไป ไปตรงนี้ เป็นหยังล่ะ เป็นไทแม่งไทแม่งขอซองเบิ่งมึงนี่ก่อน ครับ เอา ครับนะ พวกนี้บ่เคยได้มาขอจากเสือแต่เป็นหู้หยังบุล่ะโจงโป เห็นเลขสองหนึ่ง อ่ะเห็นยังบ่ครับ แต่แม่ครับ อ่าเดี๋ยวเฮ็ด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 ให้เพิ่นเห็นเลย จังได๋พบกันได้มาขอเรามื้อนี้อ่ะท่านผู้ชมไป ไปตั้งหวยไล่พร้อมกัน ขอต้องเรียคนเดิมเนาะ นี่ครับนะ เจ้าแม่ต้นยางใหญ่ ผู้ศักดิ์สิทธิ์ศรีบรรษาหาบ้านลือ พอท้องแลมาตามขอโชคขอลาภให้หมู่เจ้าประจำ บ่ได้ขาดแล้วก็ให้โชคให้ลาภหมู่เจ้า บ่ขาดคือกันนะครับเนาะเจ้าแม่ต้นยางใหญ่ เออ นี่แหละครับ ไปมามาตั้งคอยตั้งกล้องก่อนจังหวะกันเนาะครับเนาะอืม เดี๋ยวยินเสียงเจ้าว่าหยังแต่ยังเพิ่นมวนกันครับอืมมีผ้าป่ามีหยังเออบ้านใกล้ๆกันนี่ละไป เดี๋ยวมาตั้งกล้องก่อน ไปท่านผู้ชม ไปเดี๋ยวขอพร้อมกันครับกันนะหนึ่งพฤษภาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับเนาะ สวัสดีครับ เอฟ ซี พระทองแหล่ ทั่วโลก มามือนี้มาขอเออมาตามต่อกับ เออเจ้าแม่ต้นยางใหญ่เจ้าแม่ต้นยางใหญ่ที่ให้โชคให้ลาภ เออสิบหกเมษายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดมาแล้วท่านผู้ชม ดูนะครับนะ คือเออกับผมบอกมาตั้งแต่เลยนะครับเนาะตัดครับไม่ตัดไม่ขาดบ่ตัดกับบ่ได้เอา มามาตามต่อกันครับ เอองวดประจำวันที่หนึ่งพฤษภาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ขอเรียกเซียมซี่ก็เรียกถูกพื้นเก่ามาโมเจ้า ว่าเพิ่นสิให้จังไดเจ้าแม่ต้นยางใหญ่งวดนี้นะครับเนาะอืมมา ไม่ต้องแล ครับ จัดหนัก เซียมซี่บอกเจ้าแม่ผมจัดหนัก แม่ลูกครับนะ เจ้าแม่ครับจัดหนักครับ เกิดมาดื่ม เออน้ำดื่มนมขนมนมเนยกับพอทองแลคนเดิม เออนะครับเนาะมาฝากมาตอนเอามาให้ดื่มเจ้าแม่ต้นยางใหญ่ขอเชิญลุกจากบัลลังก์มา มาดื่มน้ำขนมเนยกับผู้ขาแล้วครับเนาะอืม ผู้ขาพาเพิ่นมาขอโชคขอลาภคือเก่าแล้วล่ะครับเจ้าแม่ คือเก่าแล้วครับนะให้โชคให้ลาภคือเก่าแล้วล่ะสามตัวสองตัว เรียกไข่แล้วว่าไงกันนะ อืม ลงจากบัลลังก์มา ยืมกับคักกันนะกับผู้ขานี่ ไฟไฟ อย่าลืมนะ ลืมบ่ได้ตัวไฟนะครับเนาะ ลืมบ่ได้คือไฟครับ นี่ครับแม่ต้นยางใหญ่โอ้ขนาดอยู่ใน นี่ยังลมมาอ่ะ คุณลมครับมันเป็นลมมันเป็นหยังคือยังฝนที่ตก เรื่องฟ้าแจ้งครับมีลมอยู่ผู้ชม นี่ยังกระทามเถาะ เป็นแม่ต้นยางไงดิเพิ่น เออ เขาให้เป็นหยังที่ได้ละ ผมขอโชคขอลา แต่จะกันนะครับว่ายังบอกกันมา ขับรถไปก็บอกกันไปทำเขาต้องเรียกคนเดิมมาละเขาว่า ลบครับ <coughs> ขนาดนี้นี่มันก็ยัง นี่ครับละอ่ะมา มาว่ากันบัดที่นี่ จุดที่เขาเรียกถูก นะครับเด้อ เดี๋ยวที่ลงมาตอนนี้เด้อฝน อ่า ขอยอยู่กับ ตัวแม่ต้นยางใหญ่เนี่ย คุณฝน อย่าลงมาตอนนี้นะครับ เดี๋ยวนะครับเด้อ <coughs> เออมันล่มเพราะว่าต้องจุดธูปเจ้าก่อน มา มาบอกมากล่าวพอพอต้องแลคนเดิมกันนะคักๆกันนะท่านผู้ชม เออนะครับเนาะ เออ วันที่หนึ่งพฤษภาคม แล้วก็สองพันห้าร้อยแปด มาตามต่อให้ผู้เจ้าคักๆเจ้าแม่ต้นยางไงที่ให้โชคให้ลาภช่องพอต้องแลบ่เคยขาดนะครับเนาะท่านผู้ชม ที่บ้านฟ้าหาบ้านลือคือเจ้าแม่ต้นยางไงนี่ละ อืม นะครับเนาะ จัดหนักนะครับเนาะเจ้าแม่งวดนี่ เออที่ได้พูดว่าไผเป็นไผ อืม คุณร่วมครับ ผมจุดธูปนะครับ จุดธูปจุดเทียนไหว้เจ้าแม่ต้นยางไงเพิ่นดูแลอยู่นี่เนี่ย อืมเนาะครับเนาะ มาท่านผู้ชม เออมาบอกมากล่าวพร้อมพอต้องเรียกคนเดิมกันครับ มาลงกินส่งอย่างมากครับเออมากราบมาไหว้เออ เจ้าแม่ต้นยางใหญ่มาขอโชคขอลาภนะครับเนาะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 สาธุเด้อเจ้าแม่ต้นยางใหญ่ ครับเนาะเจ้าแม่ต้นยางใหญ่ผู้ศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองดูแลศิบัตสาหาบ้านลือมื้อนี้ผมช่องพ่อตอแหลคนเดิมก็สิมาตามต่อ เออบ่ได้ตามต่อดอกตามโชคลาภเรียกเจ้าแม่ให้ที่งวดที่ผ่านมาสิบหกเมษาเขาคณะขอขอบคุณเจ้าแม่ต้นยางใหญ่ที่มอบโชคลาภให้กับช่องพ่อต้องแลไปฝากไปตอน เอฟ ซี ของผู้ขา งวดนี้ผู้ขามาไหมงวดประจำวันที่ เอ่อ หนึ่งพฤษภาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับเนาะ เอาให้เบิ่งเบิ่งคักๆผู้ขามาขอเออเลขเซียมซี่สามตัวกับสองตัวนะครับเนาะไปให้ ไปฝากไปตอนเพิ่นเจ้าแม่โปรดประทานให้แก่ผมผู้ขาลุงที่บ้านวันในสวนช่องพ่อต้องแหล่คนเดิมนะครับเนาะผมหวังว่านี่ละงวดนี้ละมาไหมนี่ละหนึ่งพฤษภานี่ผมหวังว่าเจ้าแม่สิโปรดประทานเลขรางวัลที่ใหญ่ให้แก่ผมผู้ขา เฮงๆรวยๆสวยๆงามๆทุกท่าน ขอขอบคุณที่เป็นเลขทูปในวันที่ผ่านมาบอกโชคลาภที่ต้องไปคนเดิม วันนี้ผมหวังว่าเจ้าแม่ต้นยางใหญ่มอบโชครางวัลใหญ่แก่ผมผู้ขา ช่องพอต้องแลไปอีกต่องวด หนึ่งพฤษภานะครับเนาะ ขอขอบคุณล่วงหน้าที่เจ้าแม่ต้นยางใหญ่ที่มอบโชคลาภให้กับช่องพอต้องแลคนเดิมไปฝากไปตอนเอฟซีของผู้ขากำลังชมอยู่ ต่องวดนะครับเนาะสาธุ บนมวนเพิ่นก็มวนไป เออเสียงดนตรีเฮือพาพาเยอะนั่น ท่านผู้ชม ผู้มาขอโชคขอลาภก็ขอไป นอนวะ มา กับที่นี่ผมพ่อทองแหล่คนเดิมก็ขอเชิญเจ้าแม่เออมายิบเลขธูปให้ผู้ขาหนึ่งนะครับละไอ้จุดไปจุดให้เป็นเบื้องคักกันนะ ว่าเพิ่นสิให้จังไดงวดนี่ อืม เจ้าแม่ตะเคียนโอ้คุณป้าสิเจ้าแม่ตะเคียนอยู่ริมคลองเดี๋ยวสิไปให้ครับเจ้าแม่ตะเคียน เออก็เอ่อ ศาลเจ้าพ่อดงภูดินเห็นไหมครับเอ่อ ท่าทราย ท่าทราย อืม อรุณนี่แหละครับ อรุณท่าทรายอืมผมเลยเอื้อนซื้อยากแน่เดือเจ้าพ่อดงภูดิน ผมให้เพิ่นไปเขย่าเซียมซี่เอ่อขอโชคขอลาภไปฝากไปตอนผู้เจ้าเฒ่าแก่ท่าทรายไปพ่อเพิ่นงวดที่ผ่านมาข้างล่างเพิ่นเขย่าให้ได้สองเจ็ดครับตรงๆเลยนะครับเนาะบ่เป็นหยังอ่ะมา เจ้าแม่ต้นยางใหญ่นะครับเนาะมาที่นี่ผู้ขาสิมาขอเชิญเจ้าแม่มาหยิบเลขธูปให้ผู้ขาหนึ่งอยู่ในนี่นะครับ นี่เป็นเจ้าแม่เราหู้ผู้เดียวนะครับเนาะอ่ะ จัดให้ผู้ขาซะอ่ะเจ้าแม่ต้นยางใหญ่ครับเด็กรางวัลใหญ่อยู่นี่เรามีแต่เจ้าแม่หู้ผู้เดียวขอเชิญโปรดพิจารณาหยิบมา ให้ผู้ขาจองพ่อตองแหล่คนเดิมไปฝากไปตอนเพื่อนนะ อ่ะอันเดียวครับเชิญครับ ปึ๊บ เราเพิ่นอยากโดนแน่อยู่นะครับเนาะอ่ะจุดทันที อืมรู้สึกว่างวดที่ผ่านมานี่เพิ่นหยิบไปสองอัน กันเพิ่นหยิบไปสองอันแสดงว่าเพิ่นเพิ่นบ่มั่นใจนะเอาว่าไปยังครับ วันนี้เพิ่นมั่นใจแล้วหยิบปุ๊บได้ปั๊บเลยฮะล่ะไฟไข่ ผู้ใหญ่นี่ ไฟแข็งไหม เจ้าก็ไว้แถวนี้ตัว สร้างแนวนี้ละไข่ โอ้เห็นละ นี่แหละครับไฟ ซื้อไฟดูดูเดี๋ยวก็ว่างถิ่มเดี๋ยวก็บ่เห็น จุดทันทีเลยเห็นมือเจ้าเบิ้งพร้อมกันหลังจากจุดเลขทูบแล้วที เฮ้ย อียังก็ขึ้นเอิ้น จุดพลิก เสียมซีซีเสียมเดี๋ยวสามตัวสองตัวดิจะไปต้นยังไงพอดี ยิบให้ช่องบ่ต้องแลคนเดิมไปฝากไปตอนมือเจ้าอยู่ เดี๋ยวค่อยมานะเอาจุดถูกก่อน อืม จุดเลขถูกก็นะครับได้เจ้าแม่ เดี๋ยวเยอะครับเจ้าแม่ บ้านใกล้ๆกันเพิ่นก็มีแห่มีเผาพวกป่าป่า มีหมอลำพร้อมหมดแรง แล้วแล้วดิ เป็นนาห้านอยู่นี่ ลองไปต่อไปต้องแล้ว แม่นี่แล้ว ไปตะกี้ว่านาห้านอ่ะ จุดแล้วตีจุดแล้วก็ ตั้งให้เป็นเบื้องคักๆอืมเอฟซีไม่ต้องเรียกคนเดิมแล้วครับเนาะ มาท่านผู้ชม บัดที่นี่ตี สี่เสียมเสียมสี่ เอา เจ้าแม่ครับขอเชิญพอทองแลขอเชิญเจ้าแม่ต้นยางใหญ่ลงมาหยิบเลขเซียมซี่ เลขท้ายแล้วที่หนึ่ง สามตัวและสองตัวนะครับเนาะเลขเอาเลขท้ายแล้วที่หนึ่งก่อนสามตัว เอาเลขท้ายแล้วที่หนึ่งงวดประจำวันที่เอ่อหนึ่งพฤษภาคมพศสองพันห้าร้อย หกสิบแปด เอาคักๆนะครับนะเอาเลขสามตัวให้ เอฟซีพอทองแลได้คักๆกันนะ เอาหมายแรกของเลขท้ายรางวัลที่หนึ่งเชิญครับท่านเอ้า หมายแรกเขาเรียกท้ายแล้วที่หนึ่งเอ่อเจ้าแม่ต้นยางใหญ่ยิบให้หมายเลข หมายเลขเก้าครับ หมายเลขเก้าหมายเลขเก้าอืมนะครับเนาะ ปัจจุบันเป็นหมายที่สองเจ้าแม่ครับ เอ่อขอเชิญไปหยิบหมายที่สองต่อจากหมายเลขเก้ามาของเลขท้ายแล้วที่หนึ่งอ้าว ต่อจากหมายเลขเก้ามาของเลขท้ายแล้วที่หนึ่ง เจ้าแม่ จันนะครับเอ้า อ่ะ หมายที่สอง เอ่อต่อจากหมายเลขเก้ามาท่านผู้ชมหมายเลข หมายเลขห้าครับ หมายเลขห้าท่านผู้ชมร่วมกัน เก้าห้าเก้าห้าเอ่อเพราะว่าตัวนี้เอ่อเลขตัวนี้มันบ่ได้มาโดนท่านผู้ชม นะครับเนาะบ่ได้มาโดนอ่ะ ไปเลยตี ต่อจากเก้าหามากกันนะ อ่ะแต่แม่ต้นยางใหญ่ครับบอกที่นี่ต่อจากเก้าหามาเป็นเลขตัดสินยางขัด อ้าวเลขท้ายหนึ่ง เอ่อตัวตัดสินต่อจากเก้าห้ามาเออเจ้าแม่เออเจ้าแม่ต้นยางใหญ่ครับกันนะครับเอ้า
โอ้
เอา
โอ้ย อ่ะ
เอาสวัสดีครับอันอันนี้ท่านผู้ชม
ครับ ครับ
อันนี้เจ้ามาใช่ครับ
ผมมาได้ขายของเลยเห็น อันอาจารย์เฮ็ดอันนี้ผมเลยมาเบิ่งนำ
เออครับครับมานั่งนี่ไว้
ฮะ
เจ้ามานั่งนี่ครับใครกันนะเจ้าที่ขับรถมาปะ
ครับ
ให้ถามกันนะเจ้าอยู่นี่สิ
บ่ผมอยู่บ้านตะเน่น
อันนี้มันจะขายของปะครับ
ครับ
เออเอาท่านผู้ชมเอ่อตัวตัดสินเอ่อตัวตัดสินของเลขท้ายเราที่หนึ่งต่อจากเก้าห้ามา เออหมายเลขหกครับ หมายเลขหก เก้ากับหกตัวเดียวกันร่วมกัน เก้าห้าหก เก้าห้าหก หรือเก้าห้ เก้า บัดที่นี่มาขอสองตัวเออ เอฟ ซี พอทองแลคนเดิมเพิ่นมาตะค้าขายมาตะขายของ
ครับ
ผู้นี้แหละครับเพิ่นทักพอทองแลประจำว่าเป็น เอฟ ซี พอทองแลคนเดิมเพิ่นมาผมผมตื่นครับเพิ่นมาอยู่ข้างหลังผมเออมายังมือไหวอ่ะเออท่าน เออ เอารถมาสิ
ครับ
มากับแฟนสิ
มาผู้เดียว
เออขายของผู้เดียวนะ
ครับ
อ้าเพิ่นขายของผู้เดียวครับเออเพิ่น รู้สึกว่าเออ เอฟ ซี ผู้นี้เพิ่นขยันเหลือเกินค้าขายตลอดเออขายดีป่ะครับพวกนี้
ก็เรื่อยๆครับแต่บ่ถึงกับว่าดี
โอ้เออเจ้ามาตะขายเออมาตะขายของบ้านไหนครับ
ดอกหัวหั่งนี่ครับ
บ้านหกข้างท่านผู้ชม นี่แหละครับอืมเพิ่นมาตะค้าขายเพิ่นเห็นพอต้องแลมาค้าเออมาขอโชคขอลาภกับเจ้าแม่ต้นยางใหญ่ประจำเพิ่นแวมาเพิ่นทักทายพอต้องแลประจำนี่เพิ่นลงจากรถมานั่งเบิ่งพอต้องแลขอโชคขอลาภท่านผู้ชมเพิ่นว่า อืมซอยเถินอย่าให้ลูกได้ค้าขายได้ร่ำได้รวยได้รางวัลใหญ่คือนี่นะเพิ่นมาดีนะครับแล้วเพิ่นมาจมปากจมคำอยู่กับพอต้องแลคนเดิมเออเดี๋ยวมันก็ได้โชคได้ลาภไปดอกนะครับเนาะถึงวันนั้นถึงเวลายังบ่ทันถึงเอ่อคิวเฮาเนาะ
ครับ
เมื่อเพิ่นว่าว่าถึงคิวเอ้ามาที่นี่ติ ผมสิขอเรียกสองตัว เว้าหลายเว้ยทองแลคนเดิม แม่นอยู่ครับเออหาลังเถื่อเก่าเสียงเป็นมูคือเว้าเป็นมูไปมาผู้เดียวศิลปินเดียวนะครับเนาะมาที่นี่เอาขอสองตัว อ่ะเจ้าแม่ต้นยางใหญ่มาที่นี่พ่อทองแหลคนเดิม มาที่ขอโชคลาภสองตัวข้างล่างให้เพิ่นคักคัก เอฟ ซี เพิ่นทองแหลกำลังชมอย่างคักเอาเลขท้ายสองตัวงวดประจำวันที่เลขท้ายสองตัวข้างล่างงวดประจำวันที่เออหนึ่งพฤษภาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนี่นะครับเนาะ เจ้าแม่ครับ จัดเอ็มคักนี่ผู้เพิ่นมานั่งถ่ายจะเอากับเจ้าแม่นี่ เอฟ ซี ไม่ต้องเรียนี่ นกกระเพิ่นค้าขายเพิ่นว่าลำบากจะได้โชคได้ลาภเองเอาไม้ล่างของตัวแรก เชิญครับท่านเอา เอาไม้ล่างของสองตัวแรกไม้แรกของสองตัวล่างหมายเลข หมายเลขสองครับ หมายเลขสองท่านผู้ชม นี่นะครับนะบนหันออกสองเก็บ
ครับ
มาที่นี่สองมาอีกแล้วครับนะเอามาที่นี่เบิ้งตัวตัดสิน อาจารย์แม่ครับมาที่นี่เป็นตัวตัดสินของเจ้าแม่เอ่อจัดให้เครื่องกระคักใจผมผมไปคุยเวลาเพราะตัวแรกคนเดิมเจ้าแม่เอ่อต้นยางใหญ่ให้เขาย่างคัก ใจผมเสียสื่อเสียงอยากอายอย่างเพื่อนเอาต่อจากหมายเลขสองมาตัวตัดสินเออเลขท้ายสองตัวข้างล่างเชิญครับท่านเอา เอ่อขอเลขท้ายสองตัวข้างล่าง เที่ยแรกเออเพิ่นหยิบให้หมายเลขสองบัดที่นี่เขย่าเที่ยที่สองเพิ่นหยิบไปสองไม้แสดงว่าเพิ่นจะให้สามตัวตัวนี้แล้วครับนะเอา ขาน บ่แม่นครับท่านผู้ชมเออแม่นอยู่เอาขาน บัดที่นี่เต้ว่าเพิ่นให้สองตัวท้ายนี่เป็นตัวหยังที่ว่าต่อจากหมายเลขสองมาหมายเลข เอาท่านผู้ชมให้มุเจ้าว่ากันนะ สองหกหนึ่ง เอ่ออันนี้เอ่อที่ว่าล้วนสองไม้เนี่ยหกหกหนึ่งครับ ร่วมกัน สองหกหนึ่งสองหกหนึ่งนี่คือเลขท้ายสองตัวข้างล่างแต่ว่าขอมันสองตัวเพราะในสามตัวท่านผู้ชม สองหกหนึ่งขานอืมเขาต้องเรียกขานในประเทศนี้ เอา <coughs> เออเจ้าแม่ต้นยางใหญ่
สองหกหนึ่งเด้
งวดประจำวันที่หนึ่งพฤษภาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเจ้าแม่ต้นยางใหญ่เพิ่นหยิบให้เลขท้ายสามตัวและสองตัวที่บ่ต้องเรียกมาขอเอาเลขท้ายรางวัลที่หนึ่งเพิ่นให้ตี เออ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 เลขท้ายรางวัลที่หนึ่งเพิ่นให้คือ เก้า อืม เก้าห้าหก เก้าห้าหกนี่คือเลขสามตัวแล้วก็ที่หนึ่งเก้าห้าหกนะครับเนาะมาที่นี่สองตัวมาหันตี เออสองตัวมาหันคือ เออไม่ยังก่อน
สองหนึ่ง
ที่ว่า
สองหนึ่งหก
ที่ว่าเพิ่นให้สามตัวดิ เออ
นี่แหละผมบ่
อ่ะ สองหกหนึ่ง
เออสองหกหนึ่ง
เขย่าเทียแรกได้หมายเลขสองบัดที่นี่เขย่าเทียที่สองคนให้สองตัวเลขหกกับเลขหนึ่งรวมกันสองหกหนึ่งสองหกหนึ่งนี่คือเลขสองตัวข้างล่างแต่ว่าไม่ได้สามตัวสำหรับตัวเลขโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังรับเบิ่งเท่านั้นเฮงๆรวยๆสวยๆงามๆกับช่องพ่อทองแหล่คนเดิมความเชื่อส่วนบุคคล ช่องพ่อทองแหล่คนเดิมไม่สนับสนุนให้ท่านยุ่งเกี่ยวกับการพนันทุกชนิดยกเว้นฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับเนาะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้าบ่ทันบ่ได้โชคได้ลาภใหญ่ครับเจ้าแม่ตัวยังไงเด้ผู้เจ้าอือโอ้ผมไม่จะพลาดแล้วกันเนาะเก็บสัมภาระของกัน
ครับ
มาที่นี่มาเบิ่งเลขธูปพร้อมกันแล้วกันเนาะ เอฟ ซี เขายิ้มเปื่อยๆอยู่นี่
แต่ยังไงคือวะ
เอามาที่นี่มาเบิ่งเลขธูป
ใช่ นี่คือผมเป็นเลย
นี่ครับปึ๊บ
เห็นไหมผม
เป็นจังสัน
เห็นกัน
หมุนหมุนหมุนเพื่อเป็นเพราะว่า
ไฟ
ตัวเลขเขาเป็นหมุนจ้ะ
ไฟดูกัน
นี่ตัวเลขเห็นป่ะเนี่ย
หมุนโอ้หมุนตัวเลข
อ้าว เห็นป่ะหกสามสอง อ้าว ท่านผู้ชมเลขธูปใหม่เวิร์ดพอดีครับหกสามสองเดี๋ยวผมจะพามาซองเบิ้งหกสามสองหรือเก้าสามสองหกสามสองหรือเก้าสามสอง
เด็กงามบ่
นี่แหละครับ
เด็กงาม
เด็กงวดงวดที่ผ่านมางวดที่สิบหกนั่นเพิ่งก็ให้เขาไปเรียกถูก เออแปดหาครับนี่เขาไปเรียกถูกตอนที่นี่งวดนี้เพิ่นให้หกสามสองหกสามสองท่านผู้ชมอย่าลืมว่าสามกับแปดตัวเดียวกัน แล้วก็อย่าลืมว่าเก้ากับหกตัวเดียวกันนะครับเนาะ หกสามสองหกสามสองนี่ครับนะเจ้าแม่ตัวยังไงเดี๋ยวขอสิพามาส่องให้เบิ่ง
หก หกสามสอง
ครับอ่ะ
ครับครับผมถือเรื่องให้มานี่ได้ไงผมอันนี้ให้รถเด้อ
ครับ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 
ไปไงขอลาก่อน
อ่ะครับอ่ะ
ครับ
อ่ะไปโชคดีครับนะ
เนี่ยอยู่ทางไหน
อยู่ในบ้านเฮาเลยครับบ้านเอ่อน้องไม่เหีย ครับครับอ่ะ อ่ารถกลับบ้านสิ อ่าปลอดภัย ปลอดภัย มาท่านผู้ชมเดี๋ยวมา มามาเบิ่งความข่อยว่า เลขทูบนี่เออเพิ่นให้เพิ่นหันหกสามสองครับท่านผู้ชมนี่นะครับนะ เจ้าแม่ต้นย่างใหญ่ อืม นี่แหละครับ ดูเจ้า อย่าลืมอย่าพลาด อ่ะมา นี่แหละครับ เบิ้ง เอออยู่ในเนี่ยโค้งนี่แหละไปมาที่นี่ผมก็สิขอลา เป็นไทยแล้วละหกสามสองไปท่านผู้ชม บรรยากาศ มันคืนนะครับเนาะนี่แหละครับเจ้าแม่ต้นยางใหญ่มือนี้บ่บังกับไผดอก หกหนึ่งศูนย์เจ็ด พี่ใหญ่พ่อต้องเรียกคนเดิมอ่ะผมขออ่ะเอาท่านนี้ครับท่านผู้ชม เอา มือนี้ผมพ่อต้องเรียกคนเดิม เออกสิขอลาเจ้าแม่กลับบ้านกลับซองให้ผู้ขากลับบ้านแคล้วคลาดปลอดภัย นะครับเนาะอ่ะ เอฟ ซี ครับ เออให้หมู่เจ้ามีละเพิ่นให้โชคให้ลาภหมู่เจ้าแล้วเฮงๆรวยๆซื้องามกันกับวันที่เออหนึ่งพฤษภาคมพศสองพันห้าร้อยสิบแปด เออนะครับเนาะเพิ่นให้โชคให้ลาภแล้วให้หมู่เจ้านอนหลับฝันดีเออคงใจไม่ได้คงไข่ใหญ่มี อ่ะพ่อ นอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์พ่อจบข่าว ไปพ่อต้องเรียเจ้าครับครับครับ